มาทำผมกับชุดแม่เสือกันค่ะ
Caught in the middle.
ก่อนอื่นก็ให้เราแบ่งผมนะคะ นี่ค่ะหวีให้เรียบนะคะ จากนั้นค่ะให้แบ่งช่อมาข้างหน้าไว้แบบนี้นะคะ ถ้าใช้หวีหางก็คือจะสะดวกมากค่ะทุกคน แล้วก็ใช้หางของหวีนะคะ ไล่ลงมาตามผมที่เราต้องการจะเก็บไว้นะคะ แล้วก็รวบข้างหลังไว้แบบนี้ จากนั้นค่ะแบ่งผมเป็น2ช่อนะคะ แล้วก็เอามาพันกันแบบนี้ แล้วก็เก็บผมขึ้นไปทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้นะคะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็แค่เอาปลายผมนะคะ ไปรวมกับผมด้านหลังที่เรามัดไว้ค่ะ มัดไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็ทำเหมือนกันค่ะทุกคน แบ่งเป็น2ช่อ แล้วก็พันกันพร้อมกับเก็บผมขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ทรงนี้ทำง่ายมากๆนะคะ แล้วผมเราจะสวยด้วยเพราะว่าเรามีการแบ่งผมไปไว้ด้านหลังแล้วนะคะ มันก็จะไม่เกี่ยวกับผมค่ะ จากนั้นก็ใช้ยางรัดมัดกับผมด้านหลังไว้แบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะทุกคน เรามาดูกันนะคะ นี่ สวยงามเป็นระเบียบนะคะ อ่ะ ไหนลองเอาหมวกมาใส่ดูสิ อ่ะ ยังไง ยังไม่ใช่ โอเค แบบนี้ได้แล้วค่ะ บ๊ายบายนะคะขอบ